เชื่อว่างานนี้แฟนๆชาวด้อมบีบีบิ๊กเบสนอนหลับฝันดีกันอย่างแน่นอนค่ะ กับโมเมนต์น่ารักเกินต้านของทั้งคู่ ที่หลังจากทั้งคู่ทำงานเสร็จกัน
ก็มาไลฟ์ดินเนอร์ทานข้าวด้วยกัน พร้อมกับขายยาดมฟินแห้งที่ดูยังไงก็ฟินสุดๆ แถมงานนี้ทั้งคู่ก็ยังร้องคาราโอเกะด้วยกันอีกด้วย คลิปนี้ไปส่องโมเมนต์น่ารักชวนเขินกันค่ะ
อยากฟังเพลงลูกทุ่งค่ะ
เพลงอะไรครับเพลงมาลูกทุ่งมา
เพลงลูกทุ่งมีเพลงอะไรบ้างอ่ะตายแล้ว
เพลงลูกทุ่งเพลงอะไรครับลูกอย่า
ฉัน ก็สั่นเหมือนคนเป็นไข้
โอ้ยร้องเพราะ
ถ้าในความจริง สองเรามีอันห่างไกล ได้ หัวใจขอสารภาพ กดโทรศัพท์
แม่เคยฟังไหมครับ
รับช้า
แม่เคยฟัง
น้อยใจ อยู่ใกล้จนชินไม่อยากได้ยินคำว่าห่างไกล ขอร้องอย่าทำร้ายใจ
คือเพลงต้องแปล
ไม่ไม่เคยร้องเพลงอิจฉาอยู่อะ มันอิจฉารู้ไหม
เออได้นะ
เอาไหม
เอาไหม
หนูเคยร้อง
อ่ะลอง
ไม่รู้ว่าหนูร้องได้ไหม
คืนความทรงจ
เออ สมัยก่อน ไม่ใช่
ของผู้หญิง
ของผู้หญิงของผู้หญิง
อิจฉา ของอะไรนะ
ำเออ
บิว
บิวกัลยา
บิวบิว
ไปดิ
อ่า
มัน
ตอนเนี้ยทุกคนร้องคาราโอเกะ
มันขึ้นมาไงมันอะไร ตุลา
คือเพลงอะไร
สิ้นปีเขาจะหอนหาแสงกับปูพี่น้อง สิ้นปีขอห้าแสนกระปุกนะครับดมแล้วดมอีกดมแล้วดมอีกพี่น้อง ท่านว่าเนี่ยมันหอนหาแสนกระปุกเด้อ
ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอ
ร้อง
เอาให้บิ๊กร้องบ้าง
เพลงอะไรครับทุกคน
สักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เขาไม่รู้จักอ่ะ
เอาเพลงลูกทุ่งก็ได้
อะไรแม่เรียกมาเลยแม่เรียกมาเลย
ใจสั่งมา ไป
ก็เลยมาร้องโอเคมา
ใจสั่งมาครับ
นี่เสียวโซ่
ไอ้เพลงลูกทุ่งตรงไหนวะ ใจสั่งมา
ไม่รู้หนูอ่านหนูอ่านแต่เพลงที่หนูรู้จัก
เธอเพิ่งมาได้ยิน เพลงนี้
โอ้โหบอสร้องเพลงเพราะมากเลยอะ
คาดว่าเธอก็คงรู้ดี
มีเนื้อเสียง
ว่าเป็นฉัน
สมแล้วที่เป็นเจ้าของค่าย
มอบให้เธอก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอสิ่งที่ฉันทำลงไปใจสั่งมา ยกโทษให้ฉันนะแก้วตายังค้างข้างใน คำพูดลูกผู้ชาย ฉันชอบเธอ
บื้อ
บ่เอ๋ยแหละพี่น้องมันห่อสองแสนนี่ไปขายไฮดีอาร์มาสามลามสามลามสี่ล้าน
บื้อ
คนฟังอะเพลงคนไม่กด
ไปไปแข่งกับไม่
คุณแม่
ไปขายให้มันได้แข่งไงบอกขายขายกันเองมันไม่ได้แข่งใครไง ไปขายพื้นสามล้านสี่ล้านโอ้ยพี่น้องเพลง
บื้อ
หอมมากสั่งมาแล้ว ใครยังไม่เคยสั่งเอาอย่างนี้
แม่แซมค่ะแม่แซมแม่แซมแม่แซม
เอาอย่างนี้ก่อนที่จะเปลี่ยนหน้าใครเคยดมยาดมมิ้นมาก่อนใครเคยดมยาดมมาแล้วขอคนละหนึ่งคอมเมนต์แล้วรู้สึกยังไงเอาอย่างนี้ก่อน feel ไหน
สองแสน
อ๋อแม่จี้ไปนอนแล้วใช่ไหม
ให้ได้
จี้ไปนอนรอ
น่าจะไปเย็นหลังแล้ว
ไอ
ใครที่เคยดมขอคอมเมนต์ว่ามันเป็น feel ไหนเผื่อคนที่เพิ่งเข้ามาดูแบบ
หอมมาก
ไม่ได้กด
สดชื่น
เราไม่ได้แบบว่ามาทำคอนเทนต์แบบกดเพื่อเอายอดนะคือเราเอาแบบของที่แบบหอมจริงๆมาขาย ดมดีดีพี่น้อง
หอมสดชื่นค่ะ
อืม
หอมสดชื่น
อยากรู้ยอดเลย
เท่าไหร่เนี่ยเท่าก็เดินนี่
สองแสนยังไม่ถึงเลยบอก
พัน โอ้
อ๋อ
โอ้ยอีกสองหมื่นก็สองแสนแล้ว
เมื่อกี้เราไปขายมาแล้วเมื่อกี้เราไปขายมาสี่ล้าน
อีกสองหมื่นกว่าบาท
มันถือบ่
ถูกแล้ว
แล้ว
เอออ้าวแม่ร้องไหม
no
แม่แซมแม่แซมแม่
แม่
แซม
เพลงอะไร
มาข้างหลัง แม่ไม่ยืนร้อง
แม่แซมเพลงอะไร
แม่มาแม่มาตรงกลางเลย
นี่
แม่แซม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 
ขอเพลง feel feel ดีๆ lovely lovely
พี่บัสคิวต่อไป
เพลงอะไรอ่ะ
แม่แซมร้องปุ๊บสามแสนปั๊บทำไงเนี่ย
แม่มาตรงนี้ก็จะเห็นแม่ด้วย
ไม่เดียวเพลงอะไร
นี่แม่นะนี่
เพลงอะไรวะ
เขาจะไปได้ว่า
นั่งเลยนั่งเลย
คิดเพลงไม่ออก
เขาอยากเข้าเมื่อบ้านนะ เขาเขากลัวเรากลับบ้านหรือเปล่าก็เลย
ยืนร้องก็ได้มันจะได้แบบ
ไม่เขาไม่อยากเขาไม่เขากลัวว่าแบบถ้ากดครบหนึ่งล้าน
เสียงดีๆ เพลง
อาจจะลงมา
กระปุกแล้วแล้วเราจะไม่ไม่อยู่ด้วยกันต่อหรืออะไรอย่างนี้เปล่า
เพลงอะไรแม่
เพลงอะไร
เขาเลยไม่กด
ยังค้างคาใจ
คำพูดลูกผู้ชายใจเลย
ลองไปแล้วไงใจสั่งมาลองไปแล้วไงเพลงนั้น
คืนจันทร์คืนจันทร์ได้ไหม
เอาคืนจันทร์ดิ
โอ้โห
คืนจันทร์ที่ร้องไง
ร้องไม่เป็น
คืนนี้จันทร์มันหอมปะ
แม่ไม่เป็นให้แม่แซมร้อง
คืนจันทร์
แม่ต้องมาอยู่ตรงกลางอันนี้มันเป็นแบบ
แม่อย่าอายกล้องอย่าอายกล้อง
เป็นนักร้องแสดงกันอยู่ข้างหน้า หนึ่งล้านไปยิบ
วันนี้วันอุ้ยอะไรมันเป็นยังไงอ่ะ
เนสรุส
ก็หนูรู้จักเพลงนี้
อุ้ย
เหมือนเคยอยากฟังซ้ำ
มันใหญ่ไปไง
โอ้โห
คำที่เธอเอื้อนเอ่ย
มันใหญ่ไปเนาะมันแรงไป
บอกว่ารักเหมือนเคย อยู่ในอ้อมแขน
มันแรง
ไกล มองไปแล้วจะ
เออ
ก็ไม่สุขผิดหวังไม่ต่างอะไร กับคนอื่น ถึงฉันจะเป็นอย่างนี้ก็มีศักดิ์ศรี ความเป็นคน ฉันสู้ฉันทนดิ้นรนไม่ขอใครกิน
โอ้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 
ต่างกันแค่เพียงร่างกายแต่ใจเราก็เหมือนเหมือนกัน
ฉัน
ฉันก็เป็น
เออ
ไม่สูงผิดหวังไม่ต่างอะไร
เดี๋ยว กูอะไรกูอะไรไม่ได้
กับคนอื่นถึง ฉันจะเป็นอย่างเป็นฉันมันผิดตรงไหนชีวิตฉันใครกำกับอะไรกับคนอื่น อะไร
เอาแม่
กับคนอื่น
เออ
ถึงฉันจะเป็นอย่างนี้ก็มีศักดิ์ศรี
เดี๋ยวเซอร์ไพรส์ปีนี้
ฉันก็เป็น
โชว์แก้บนเจ้าภาพ
ได้แล้ว สามวันเหรอ สามวันสามไม่มีไม่เดี๋ยวก็ให้ลองดูสามวันเหรอ
เชียว
ต่อไปพี่บาสค่ะ
คุณมิกอยู่ก็ดับไฟเองได้เลยค่ะ
ป้อนดับฝรั่งเพราะเราทำอาหารไหม
แมน
เพลงอะไรเธอเป็นแฟนฉันแล้วเธอเป็นแฟนฉันแล้ว
โอ้ ยโอ้ยเพลงพี่หนุ่มกะลาเหรอโอ้ยหนูชอบเพลงนี้มากเธอเป็นแฟนฉันแล้วรู้ตัวบ้างไหมแล้วเมื่อไรน้องฉันจะได้เป็นแฟนของเธอก่อนนอนเกมเธอ
ฟัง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 
เอา
พี่บาสไม่อยู่ตรงนี้
ไปยืนตรงนู้น
ห้ามเคมนะคะ
มีไหม
เขาอาจจะเคว่าเราเขาไปเขากล้องหรือเปล่า
เขาเข้ากล้องไม่ได้ ห้ามเคม อันนี้เพื่อความบันเทิง
มามาไปมา
ใจฉันมันคอยบินไปนอกหน้าต่างเสมอเธอเป็นแฟนฉันแล้ว
ใช่ใช่ใช่
โอ้กูจะบอกว่า
แสนหนึ่ง
มันเกินครึ่งทางแล้วนะ
ครึ่งทางคือสามแสนที่เบสบอกใช่ไหม
เธอเป็นแฟนฉันแล้ว
รู้ตัวบ้างไหม แล้วเมื่อไหร่น้องฉันจะได้เป็นแฟนของเธอเป็นทางการแต่ไม่กล้า
เราลองอะไร
จะเคยได้ยินอยู่
ร้องไม่เป็น
ใจดังไฟสูงสูงใช่ไหม
ไป
โอ้ยไม่ใช่ไหนนี่
เธอลวงฉัน เมื่อเธอมาตัดสัมพันธ์เอา
มันคีย์ไหนนี่
อยู่ดีพูดมาดื้อ
มันสูงกันไปมันสูงกันไป
ก็เพลงอื่นไป
เอาเอา เอา
เฮ้ยรุ่นพ่อมาเนี่ย
เอาล่าสุด เหมือนพ่อมา
เพลงรุ่นเดียวกับพ่อฉันเลยพ่อฉันก็ร้องเพลงนี้
จริงดิ
อะไรของเรนโบว์อะไรป่ะ
ต้องร้อง
ความในใจ
พ่อหนูก็ชอบเพลงนี้
หากมีใคร คนนั้น เขาทำใจเธอให้เปลี่ยน
ลูกสมรักปะเนี่ย
แปลงไป จากใจ เพราะใจเธอทำให้สั่น คอยคะนึงรำพึงแต่เธอ
ลูกสมรักแน่ๆแหละ
จงจำคำนี้ฉันมีคำเดียวที่บอก
ที่บอก
ออกจาก
เอาเพลงเหมือนพ่อฉันอะ
เหมือน
พ่อฉันช ชอบร้องเพลงนี้เอาฉันเคยถ่ายคลิปลง TikTok
จริงเหรอ
พ่อมาทันเลยนะครับพ่อ
พ่อหนูเปิดแต่เพลงนี้
แต่เธอรักเธอเธอคงมัน
คนก็ดูไม่ลด
คอยนับวัน
แปด
เมื่อเธอกลับ
เวลานี้กำลังแบบ
มา
ร้องเพราะมากเลยค่ะบอส
คิวต่อไปนะครับเพลงอะไรฮะ เอาแล้วครับใกล้แล้วพี่น้องป้องไปซุปเปอร์เจ้าสุขุสุคนไปหูอยู่มาท่าอยู่อันดีอาร์หนึ่งกดสามล้านสี่ล้านอันนี้กดสองแสนเกือบไปเตะขาดร้องเพลงแปดร้อยกว่าเพลง
ไม่ไม่
ขนจะมาร้องช่างแต่งหน้าขนมาทำผมก็ขนมาขนจนเหนื่อย
ก็ยังไม่ถึง
ก็ยังไม่โต
ไปทำให้คนอื่นได้เป็นล้านสี่ล้านสามล้านทำให้ของตัวเองสองแสนยังไม่ถึง
ไม่ เอฟ ซี เขาก่อนเรากลับบ้านไงเขาอยู่บางคนเขาซื้อเยอะแล้วคนละสิบสิบสิบใช่ไหม
อะไรนะดมดมจนดั้งฝีด
ดมจนดังปึ้งเอ้ย
ดังวี
ดมวี อุ้ยสองพันสองพันบ้านแล้วนะ นี่
ไงนี่ไงหนามเตยนี่แหละถูกปะ
ถือไม้ด้วยกัน
โอ๊ยว่าอะไรวะ
ชอบแบบนี้ชอบที่เป็นแบบนี้
ใช่ แล้วก็ทำ
ศิลปินเหนื่อยแล้ว
อีกหนึ่งเพลงอีกหนึ่งเพลง มือ
และที่เธอยิ้มฉันสดใส
ลูกค้ากลับมายังอ่ะ
โลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพู เพียงแค่เธอยิ้มมาที่ได้ใกล้กันหัวใจฉันแทบจะวาย
อ้าว
ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้ จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้จะเอาแววตาแบบนี้จะเอารอยยิ้มแบบนี้จะเอาคนนี้ ก็เพราะว่าเธอนั้นสดใสไม่เหมือนกับใครที่ผ่านมาจะกี่สิบล้านคนก็ไม่มีใครที่เข้าตาเพราะว่าเธอไม่เคยเหมือนใครเป็นแบบของเธอโดยเฉพาะคนอื่นจะเป็นยังไงฉันเองก็ไม่รู้แต่ที่รู้คือฉันรักเธอ
โย่
เพราะชอบชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้ โอ้ ขอบคุณค่ะที่ช่วย แล้ว
หัดไว้ไงเวลาไปออกอีเวนต์หนึ่งชั่วโมงสามเพลง
โอ้ร้องเพลงเดียวก็พอแล้ว
จ้างได้นะครับ
จ้างได้ค่ะถ้าได้ตังค์หนูทำ
<laughs> ลองได้ลองแบบตามหง
ถ้าได้ตังค์ร้องไม่สิเพลงหนูก็สู้
ตามหงตามห้างก็ลองได้นะครับ
ถ้าได้ตังค์หนูสู้ค่ะ
เพลงคู่เพลงอะไรอีกไม่มีบอเพลงคู่ที่ลองอะไรที่ฉันลองอะไรดิ
หนุ่มเอาสาว
โอ้โห
ตึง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 
ลองได้
ร้องได้
เบสร้องได้เหรอหนุ่มบางสาว
อะไรนะ
มันร้องว่าไง
ล้างจากน้องนางจากบ้านนามาเปลี่ยน
ลูกชายร้องว่าไง
พลพลกับอันนั้นอ่ะ
ดวงชะตาเพื่อมาเจอตาแดงแดงใครแกล้งมาหรือบอกน้อง
หรอ
บิ๊กเธอได้ อู
สงสัย้ได้หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือเนี่ย
อะไรนะ
เธอได้เพลงอะไรบ้างเนี่
ทำไม
ได้อันนี้ได้หนึ่งนะครับสถานเกลือได้
ย ฉันร้องไม่เป็น
อ้าวร้องเนี่ยอ้าวอันนี้ร้องไม่ได้ไอ้นี่เกิดไม่ทัน
เออ
อะไรหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือร้องยังไง
บ้านของผีทำนา
ไม่รู้จัก
ไม่
เคยบอกว่าอะไร
ไม่ได้
ร้องไม่เป็น
ไอ้เบสนี่ไม่ได้ไอ้เบสเกิดปีสองพันเนาะ
ก็ปีเดียวกันแม่ จริง
อะไรนะไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอไง
ไม่รู้จักฉันรู้จักเธอ
ไม่ได้
อ่าปีสองพันเขาก็ไม่ได้เขาได้ปีหลัง
บิ๊กเธอฟังเพลงอะไรหมอลำอย่างเดียวเลยเหรอ ลูกทุ่งอย่างเดียวเลยเหรอสตริงซิง
เอาเพลงไอซีนำเสนอมาเลยครับ ไม่กล้าบอกเธอมานะโออีกแล้ว จริงๆอ่ะไม่กล้าบอกเธอ
ซีรีส์เล่าวดีกัน
เต็ม อายครับเจ้าอีลีไม่ได้
นะ
เอาระเบิด
ฉันมี power bank นะ
ได้อยู่ เพลงอะไรครับทุกคน
เขาบอกคุณแพ้กรุงเทพไปแล้วค่ะ
บอสเขาก็สู้
อีก ถ่ายอะไรอีกพรีเซนเตอร์อะไร
อะไรที่เราร้องวันเกิดเบสอะเพลงอะไร ที่ร้องคู่กันอะเพลงอะไรวะ แฟนจ๋าเหรอ
เพลงอันนั้นไงที่ร้องล่าสุดไงที่ร้องบนเวทีล่าสุด
ไม่กล้าบอกเธอ
เอออ๋อ
ไม่เอา
ซ้ำ
มันร้องบ่อยมากนะ
จ๋า
แฟนจ๋าอันอันชิอันอ้วนนะบอก
ไปซ้อมก่อนไปไปซ้อมก่อน
แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้าหรอ
อ่า คิดตัวเบเบ้น่ะ
จริงปะ
โอ้ยฉันหลอกแต่แฟนจ้าได้ฉันหลอกเพลงอันกับคนอะไรเด้อ
น่าจะร้องภาคนั้นภาคนี้ไม่ได้
มาทำไม
เป็นสติ
ได้ครับเผื่อเขามาจ้างเพลงคู่จะได้ร้องเพลงสตริงได้
โอเคขอบคุณค่ะที่เป็นผู้เสียสละ
บอแพงก็ดอกจ้างเลยบอแพงดอก
ถูกไหมนี่
ถูกแล้ว ได้ยินเสียงเธอ
ครั้งแรกก็เลยจะมี
หลายครั้งละ หัว
เนี่ย
ไร
ร้องมาก็พูดด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวก็จับได้เดี๋ยวก็จับคีย์ได้
จับมือฉันไว้ ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
เธออาจเหน็บหนาวทุกคราที่เธอขึ้นลม
กอดห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
แน่ใจ
ฉันแน่ใจ ฉันแน่ใจ
เลิศ
สาม
เลสีดำ
เออ ไม่นานก็เช้า
เลสีดำ
ไม่ต้องหวั่นไหว
ห้าทุ่มนะครับเราจะลงแล้วนะครับทุกคน ยิ้มก่อน
เธออาจจะน้อยนะคะเธอลง
เธออาจเหน็บหนาวทุกครั้งที่เธอขึ้นลม
หนาวทุก
ป้า
อ่า
เพลงมันร้องไม่ยากหรอกมันมันมันรู้จักมันไม่เคยฟังเฉยๆมันเลย
อ่า อ่า
ไปฝึกเลย
พอพอมันจับคีย์ได้แล้วมันก็นั่น
เออ
ศิลปินเหนื่อยแล้วค่ะบอส
ศิลปินนัด
แม่
นัดเพลงคู่กันด้วยนะคะ
ร้องเพลงนี้ไหม รักเจ้าเอ๋ยได้ยินว่าดีกับหัวใจ เธออยู่ไหนเหตุใดไม่เคยมาทักทาย
เออ
ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยไม่เก็บละ
เดี๋ยวนะ ไม่กำลังจะอะไรตกมาเมื่อกี้นี้
โหเพราะฉันทำมัน
เอาเพลงอะไรครับทุกคน รักไม่ต้องการเวลาประดับอุ้ยเราหลอกไปแล้ว
ฉันกลัวใครคว้า ไป
เพลงคิดถึงเออเพลงคิดถึงหลังอะไรนะ เอาไหม
ไม่เป็น
มา ห้าทุ่มนะครับเราจะถ้าทุกคน
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงคิดถึงของหลัง
หลัง
นางเอกเป็น ใครแม่ ที่เป็นผีน่ะผีนางรำน่ะชื่ออะไร
อ่า
ไม่นาวิกาหนังละครเรื่องนั้นน่ะ
นางชดา
เวลาไม่อาจมา
ฉัน
รู้บ้างไหมว่าฉัน
มอง
คิดถึง อืม ที่รักไม่ฟังหรอ
ท่อนได้ไหมท่อนฮุกคือ
ก็นี่แหละ
เออร้องมาก่อนเดี๋ยวเคย
ใครไม่ของเพลงครับคิดถึง
ไม่มีอ่ะ
หาในหาในอันแดงไหมใครไม่ของเพลงคิดถึง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เออเออแต่มันเป็นมันเป็นผู้ชายไหมนี่ต้องเอาผู้ชายนะ
ผู้ชายไม่มี
ไม่มันประกอบละครอ่ะ
ต้องเอาผู้ชายผู้ชาย คนเดียวที่คิดถึงหลังล็อกเขาบอกขอหลัง
พอศิลปิน
หลังล็อกเคสตรา
ศิลปินเหนื่อยจังเลยค่ะ ศิลปินรู้สึกว่าศิลปิน
ร็อก
ร้องเพลงแล้วศิลปินเหนื่อย
ชื่อเพลงอะไรชื่อเพลงคิดถึงจริงเหรอ
ถึงใช่
คิดถึง
ศิลปินเต้นยังดีกว่า ศิลปินไม่เหนื่อย
ที่มันขึ้นไข่ที่เดียว
บอสหรือบอสจะร้องเพลงสนุกแล้วเดี๋ยวพรีเซนเตอร์เต้นให้
เพลงของมันดี คิดถึงแล้วก็เขียนว่าหลัง ถ้าเราถ้าเราเป็นถ้าเราเป็นแบบผู้ชายได้ไหม
เพื่อนสนิทร้อง แล้วค่ะ
เป็นเป็นนางชฎาแล้วเป็นทีผู้ชายนั่นแหละ
ได้
แล้วมันต้องกดลบบวกกี่อันล่ะ แล้วก็เอาที่มันมี
เขาเป็นนี่อยู่
ลองดู
เพลงที่ชื่อเพลงอะไร
เต้นเห็นไหม
ไอออกมาตึ๊ดหน่อย
เขาบอกว่าให้ร้อง
เพลงอะไรนะ
เลยแล้วเลย
เพลงอะไรเพลงอะไรนะที่ชิโร่ไหม
ออกมาเต้น
ออกมา เคยลองไหม เอาคิดผู้ชาย
ที่รักเธอเป็นดังดวงใจ
ตามนี้
เธอไม่มาด้วยเหตุใด จะไปไหนก็ไม่บอก หรือเปล่า
ใช่แน่ๆเลย
ว่าหนหนาวหัวใจ เหงาเกิน
จอเพลงแล้ว
อยาก
คิดถึงเธอ
นาที
เอาเรื่องอ่ะ
อันนี้อันเดิมป่ะวะอันนี้อันเดิม
อยากจะพบเธอ
คนดีมันมันแม่แล้ว
เนี่ยมันเป็นเพลงผู้หญิง
มันคีย์แม่แล้ว อันอันเมื่อกี้ถูกแล้วมั้งอันแรกอ่ะ
คุยเรื่องอะไรคะเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลย
ว่าปรับคีย์ผู้หญิงได้ด้วย
ไม่รู้เรื่อง
เอาแล้ว
เลิศอ่ะ
คนเดียวที่คิดถึง
แต่จะแต่
ป่านนี้ใจเธอคิดอะไร
คิดถึงเธอทุกวินาที
มากินนี่เลย
จังเลย
ถูกแล้ว
อยากจะพบเธอ คนเดียว ใช้งานศิลปินหนักนะศิลปินบอกว่าศิลปินไม่อยากร้องแล้วศิลปินอยากเต้น เป็นศิลปินไปแล้วตอนนี้ศิลปินท่านหนึ่งในค่ายโตเกียวมิวสิก
คิดถึงเธอแทบใจจะขาด เราว่าไง
กรีดยางใต้ไม่ปลอดภัยมาขับวินมอไซค์อยู่ในกทม
เน็ตอาจจะหลุด
ไม่ไม่ปลอดภัยมาขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ในกทม สัญญาโอ้เราอะไรดี
น่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
บอลเลยบอลเลิศแล้ว
น้องงานจากบ้านนามาเสี่ยงดวงชะตาเพื่อจะเจอโชคดี จบมสามยังไม่เข้ามสี่
ไอ้ที่ผู้ชายไม่รู้แต่ผู้หญิงเขารู้ถ้าผู้ชายไม่เกี่ยว มาสายตาเศร้าๆส่งทักให้
ลงไปทางไหน
ก็ร้องเพลงไป
ดอกรักลีบานนะ ตะวันแดง หนุ่มร้องเพลงบาสาวก็ขอเพลงป่า
หนุ่มร้องเพลงบ่าวสาวก็ร้องเพลงไป
ดอกรักลีบานนะ
บอสไม่อยากแพ้
แล้วเจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย
บอสไม่อยากแพ้
เราไม่แพ้
แฟนคลับก่อน
เราไม่แพ้หรอกเพราะว่าเขาขายของเขาหรอก
ไม่อยากแพ้ ไม่ชอบความพ่ายแพ้บอส
ไม่แพ้ก็ชนะ ธรรมดากฎเกณฑ์ เราไม่อยากแพ้ ทำไงทุกคนกดเพิ่มเร็วๆจะไปแล้ว
บอ ส ไม่ชอบความแพ้
เล่นกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
ไม่เคยเล่นกีฬาค่ะ
โอเคจบ เล่นบ้างเนาะ
โอ้ วันนี้พรีเซนเตอร์เหนื่อยมากเลยค่ะ
เอาฝากผลงานเร็วๆจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างวันนี้ช่วงนี้ จะไปแล้วไม่มีแล้วบ๊ายบาย <laughs> บายนะครับขอบคุณสองพันกว่าบ้านด้วยนะครับที่กดออเดอร์เข้ามานะครับ
ค่ะตอนเออโอเคเราแพ้พี่นัตตี้กับพี่บาสนะคะทุกคน ก็
เขาไหลสี่ชั่วโมงผมน้องแต่ทุ่มนึงก็หาทุ่มผมน้อง อันนี้อะไรเดือกเร็วเมีย นะครับจันเจ้าอย่างนี้
เรา
โอเคเอาไปบายก่อนบ๊ายบาย บาย
บ๊ายบายค่ะทุกคนขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกออเดอร์ด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ดูเราตั้งแต่ตอนที่อยู่คลินิกนะคะจนมาถึงตอนนี้นะคะ
เขาหมดเงินกับสาล้านแปดแล้วไงเขาเลยไม่มีเงิน
ได้หนูรอเล่นเฉยๆแพ้ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ดีแล้วนะครับผม support นะครับ
ชนะใจทุกคนก็พอ
โอเค one two three bye
บ๊ายบายค่ะฝันดีนะคะ
ซึ่งบอสบิ๊กก็บอกว่าแก้วทั้งสองใบนี้ก็เป็นแก้วที่น้องเบสซื้อให้ทั้งสองใบค่ะ
ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ